โอเคครับ ผมก็อยู่กับผมโปรดทีวี XD ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนแก้ถ้าเน็ตขึ้นรูปตัว E นะครับ ผมทำไปแล้วอะปิด Wi-Fi นะครับ ให้เข้ามาที่รูปตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมจะวนไว้แล้วเข้ามาตรงนี้นะครับ ถ้าเน็ตขึ้นรูปตัว E เข้ามาตรงนี้ แล้วคลิกเข้าไป แล้วเข้ามาเครือข่ายโทรศัพท์นะ ไม่รู้อ่านถูกไหม ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะคลิกไป แค่นี้แล้วเราก็เปิดเน็ต เนี่ย เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว อย่าลืม ติดตามช่องผมด้วยนะครับโปรดทีวี XD เนี่ยครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย